สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หัวหินค่ะ และนี่นะคะก็เป็นคอนโดที่อยู่ในโครงการแสนสิริค่ะ บรรยากาศภายในโรงแรมนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ร่มรื่นมากเลยค่ะ สระน้ำที่เห็นอยู่นี้นะคะ กว้างมาก ขอบอกเลยว่าออก้าชอบที่สุด และนี่นะคะก็เป็นหนึ่งในห้องพักค่ะ ที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูภายในห้องนะคะ ก็จะตกแต่งน่ารัก มีครบทุกอย่างเลยค่ะ กว้างมาก นี่ก็เป็นอีกห้องนึงนะคะ เป็นห้อง standard ค่ะ เตียงนุ่มออก้าชอบ นุ่มไม่นุ่มนะคะ ออก้าอดใจไม่ไหวเลยลงไปนอน ค่ะ แล้วห้องนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่มีสองห้องนอน อ่า สองเตียงนั่นเองนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ ว้าว แต่งสไตล์โทนมินิมอลนะคะ สวยดูสบายตาค่ะ เหมาะสำหรับมาแบบครอบครัวเลย นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มีทั้งหมดสองห้องด้วยกันค่ะ ว้าว มาตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ที่นี่นะคะสระกว้างมากจริงๆเลยนะคะ ออก้าชอบมาก อยากจะเล่นทั้งวันเลย สวัสดีค่ะออก้า
สวัสดีครับพาเอาก็พาพาพาโรงแรมสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
อืมอืม น่าออกจากอาเป็นนักเรียน อืม
วันนั้นก็ไปเล่นตรงนู้นโอ้โหเล่นน้ำ เอาปูลงทะเลแล้ว ไปแล้ว แล้วก็เปียก ก็ไม่สบาย อ้วน
ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่ออก้านะคะ กับแม่กุ๊กก็มาช่วยแม่อ้อมทำงาน แล้วก็กลับกันแล้วค่ะ แต่ก่อนกลับนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ มาชิมกะเพราร้านลับนะคะ ที่ครัวแม่ฟ้าค่ะ นี่ก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็เดินไปค่ะ จดคิวรอคิวแป๊บเดียวเองค่ะ เราก็ได้คิวแล้ว ส่วนนี้นะคะก็เป็นเมนูอาหารค่ะ สักพักนะคะ เราก็ได้โต๊ะนั่ง รอไม่นานค่ะ กะเพราก็มาแล้ว ของเราสั่งเป็นกุ้งบวกกะเพราปูนะคะ ส่วนเพื่อนเราก็คือโคตรกะเพราปูนั่นเองค่ะ ปูจุกๆไปเลยค่ะ ดูสิคะทุกคน นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสั่งต้มยำกุ้งรสแซ่บมากิน ส่วนนี้นะคะ เมนูนี้ไม่สั่งไม่ได้เลย ไข่เจียวปู อ่า และนี่นะคะก็จะเป็นห่อหมกปลาอินทรียี่สิบบาทเองนะคะทุกคน อ่ะอ่ะอ้ามอ้ามอ้ามลูกอ้ามอืม กลับแล้วนะคะทุกคน เจอกัน อี พี หน้า อ่า คิดถึงมากเลย ชอบมากเลย ประทับใจที่สุดเลย ขอบคุณเพื่อนสาวด้วยนะคะ ที่พามาเปิดประสบการณ์สนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว
เอาอุบัติเหตุด้วย